เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยค่ะต้องบอกว่าตอนนี้สถานการณ์โควิด-19 ตัวเลขก็ดีขึ้นทุกวันทุกวันยอดผู้เสียชีวิตไม่มีมา 3 วันติดแล้วนะคะหลายคนเริ่มจะรู้สึกว่าเอ๊ะแบบนี้เราก็คงจะกลับเข้าสู่ชีวิตปกติได้ในเร็ววันค่ะคุณผู้ชมสังเกตนะคะบนท้องถนนรถก็เริ่มเยอะขึ้นคนก็เริ่มจะกลับมาใช้ชีวิตตามปกติมากขึ้นจะเป็นการคาดการณ์ของเราเองหรือเปล่านะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปอย่างนี้ดีค่ะไปดูนะคะไปสำรวจผู้คนว่าเขาเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติมากขึ้นแค่ไหนมีความพร้อมแค่ไหนกันด้วยนะคะติดตามกับคุณนิธินาเจริญรายงานสดจากถนนอโศกมนตรีค่ะ
คุณแอนคุณเอิงครับผ่านมาแล้วกว่า 17 วันสำหรับการประกาศเคอร์ฟิวนะครับตั้งแต่วันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมานะครับซึ่งก็ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในไทยลดลงดูเหมือนว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับก็ทำให้หลายคนเนี่ยคลายความกังวลหายเครียดไปบ้างวันนี้ผมก็เลยลงพื้นที่มาสำรวจผู้คนในย่านถนนอโศกมนตรีนะครับว่าเขาเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติแล้วหรือยังนะครับจากการสำรวจเนี่ยพบว่าหลายคนเริ่มกลับมาทำงานเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติมากขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าในทางกลับกันก็อยากให้ทางภาครัฐมีการผ่อนปรนมาตรการล็อกดาวน์เร็วๆด้วยครับ ทีมข่าว GMM25 มาสังเกตการดำเนินชีวิตของผู้คนนั่นก็คือถนนอโศกมนตรีถนนที่มีความยาวประมาณ 1.3 กิโลเมตรนะครับแต่ว่าที่นี่ถือเป็นย่านใจกลางเมืองแห่งธุรกิจต่างๆตึกออฟฟิศย่านการค้าขายซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาสังเกตได้ว่าเริ่มมีรถจักรยานยนต์รถยนต์วิ่งบนถนนเยอะมากขึ้นจากช่วงเดือนที่แล้วที่ยอดผู้ป่วยยังแตะอยู่ประมาณ100กว่าคนนะครับซึ่งถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้อีกตั้งแต่โควิด -19 ระบาดหนักช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมาทำให้ใจกลางเมืองหลวงแห่งนี้แทบจะเป็นเมืองร้างเลยก็ว่าได้นะครับพนักงานบริษัทเอกชนหลายคนบอกว่าจากการสังเกตในการเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะช่วงนี้เห็นว่าคนเริ่มกลับมาทำงานกลับมาใช้ชีวิตตามปกติเยอะมากขึ้นแต่ว่าทุกคนยังใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังสวมหน้ากากอนามัย Social Distancing เพื่อป้องกันตัวเองจากโควิด -19 ครับ
มีคนเรื่อยๆนะคะ เยอะใช่มีทั้งยืนทั้งนั่ง
หมายถึงว่ามันเริ่มเยอะจากเมื่อก่อนไหมครับ
เริ่มเยอะจากเมื่อก่อนนะคะ Work from home มาประมาณเกือบเดือนนะคะแล้วก็เพิ่งเริ่มมาทำงานวันนี้ ออกมาก็เดินไปนู่นไปนี่ปกติแต่ว่าก็ต้องใส่มาสก์แล้วก็ฉีดสเปรย์ตลอดอะค่ะก็คือ save ตัวเอง
ตามปกติเนี่ยมันจะเงียบไปเลยทาง MRT พวก BTS อะไรเงี้ย อย่างที่อโศกเนี่ยเริ่มมีคนเดินละ เริ่ม MRT เริ่มมีคนเข้ามาละ
ส่วนในมุมมองของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่เขาทำมาหากินแถวถนนอโศกมนตรีหลายคนอยากให้บริษัทห้างสรรพสินค้าย่านนี้กลับมาเปิดโดยปกติตามเดิมนะครับแม้ว่าช่วงนี้จะมีคนออกมาทำงานเยอะมากขึ้นเท่าที่สังเกตจากรถราที่เริ่มหนาแน่นขึ้นแต่มองว่าส่วนใหญ่คนจะใช้รถส่วนตัวมากขึ้นเพราะยังคงกังวลโรคโควิด -19 หากยังใช้บริการขนส่งสาธารณะต่างๆครับ
ปกติถ้าเกิดเช้าหนึ่งมันจะได้500-600เงี้ย บางทีก็100กว่าบาทลดลงมาก จาก
สังเกตดูว่ารถรามันเยอะขึ้นไหมครับหรือว่า
แต่รถก็อยู่ดูเหมือนเยอะนะแต่ว่า คนที่ทำงานอะรู้สึกไม่ค่อยมีนะคะ
เปิดแล้วไม่ใช่เหรอ สิ้นเดือนเนี้ย สิ้นเดือนนี้เปิดแล้ว ถ้าสิ้นเดือนนี้เปิดแล้วดีหน่อยเนาะ เออดีหน่อยดีหน่อย ถ้าสิ้นเดือนนี้เปิด
ถ้าห้างเปิดอะไร
เออห้างเปิดดีห้างเปิดแล้วก็จะดีจะมีพวกพนักงานมาซื้อกับข้าวเรา แต่ถ้าห้างไม่เปิดนะ ก็อย่างเงี้ย ขายเหนื่อยเราขึ้นอยู่เขาถ้าเขาเปิดนะเราก็จะดีขึ้นเหมือนกัน ถ้าเขาปิดอย่างนี้ตลอด ประชาชนตายอย่างเดียวเลย ตายอย่างเดียวจริง ๆ เลยอ่ะมีแต่หดอย่างเดียวเลยอ่ะจะตายอยู่แล้วนะเนี่ย แต่ว่าเอาทุนเก่ามากินไม่ใช่ว่ามีกำไรนะตั้งแต่โควิดออกมา มีแต่แบบ ขาดทุนไม่ได้
ต้องจับตาดูในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับว่าทางภาครัฐจะมีการผ่อนปรนมาตรการล็อกดาวน์หรือเปล่า ถ้ามีก็จะทำให้ธุรกิจร้านค้าบางประเภทนั้นสามารถกลับมาเปิดตามปกติให้บริการกับประชาชนได้นะครับ ซึ่งนั่นก็ถือว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มนุษย์เงินเดือนนั้นกลับมาทำงาน กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ ซึ่งก็จะทำให้ภาคเศรษฐกิจนั้นกลับมาฟื้นตัวโดยเร็วอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะก็เป็นกำลังใจค่ะนะถ้าเราทุกคนการ์ดไม่ตกเชื่อว่าเราคงจะเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจกันได้เร็วกลับไปทำงานเงินก็จะไหลกลับมานะคะ